กินยากแล้วบักเตี้ย
บอกซื้อซ้ำมามาห่อหนึ่งยังซื้อยากเลยซุมื้อเหนียว
แล้วก็บ่เอารถ
สงสารพระเอกเนี่ย
ฮะ
อันมาม่าว่านึงกับต้มกินตั้งแต่3 คนนี่ละ
นี่เด้ฮอนเด้
เนี่ยเสียกี่ผ้าเนี่ยอาจจะน้ำไหลเอา
โอ้ยแบบนี้กิน
ตอนนี้โตนสั้น
ตัวสิได้กินว่ามาแต่ละห่อนี่มันยากแย่งได้ไอ้
แม่นเขาถูเขาหยานได้เห็นเลย
แบมนี่ อีหลี
น้องแพรไหมไหมคิดถึงน้องแพรไหมนี่
ฮะ
คิดถึงน้องแพรไหม เอ๊ะไปใส่เสียคู่ก่อนเนาะนี่มันไม่จะบอกมันไม่ยังแขวนไว้อยู่เลยหนูไปใส่ออกก่อนแล้ววันเนี้ย
เอาละเซ่ เอาละเซ่ดูออก
จุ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 
มันมีลูกเดียว
อ๋อมันก็เล่นรูปเดียวตัว
กินตัวอยู่ได้นี่
แล้วไม่ได้กินน้องแก
พี่น้องลูกศิษย์ไม่ลูกเดียว
โอ้ยนี่แหละคำว่าอ้ายฮักอ้ายฮัก ฮักน้อง
แล้วรุ่นเดียวกูเล่นไม่ได้กินซ้ำเพราะกินแม่มันดอก
มามีเหลือลูกศิษย์อยู่ตอนเดียว น้องแบมมาขอพี่เอกให้ทำมันมากินได้ไง
โอ้ย
นี่ นี่ละความ
ตบบนปากเอาดอก
นี่ละความเป็นไอ้ไห้ได้เบิดตัวอย่างยกเว้นเขียว
เออ
เอาวะล่ะ
ยังเป็นเขียว
ไม่เอาตอนแล้วถอดเอาบ้างหันน่ะ
เอาว่าเจ้าบ้านติดตัวให้
อย่ามาถอดให้กันเลย
ไปขึ้นฉากขึ้นฉาก ห้องมันมีห้องมีแต่เสียงหัวเราะค่ะพวกหัวจะ ดูพี่น้องลูกสาวข่อยโอ้ยฝรั่งหน่อยข่อยมางามตีเมีย ปาด
ฝากติดตามโชว์ใหม่ด้วยนะคะ
ค่ะปาด
เป็นครั้งแรกที่ร้องเพลงฝรั่ง
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่ลูกได้อยู่โอเค
พร้อมกับลายแทงสมบัตินะคะ
ค่ะลายแทงจะเยอะมากจะเต็มแขนนะคะ
พร้อมกับลายแทงนะคะ
วันนี้เป็นตัวแทนของน้องฟ้าพี่ฟ้าด้วยเนาะลา
ใช่ค่ะ วันนี้พี่ฟ้าไม่มาติดธุระ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ไรหน้าใช่ไหมลูกสุพี่น้องลูกข่อยคือสวยแต่ปัดดาราพวกเนี้ยโอ้ยค่ะป้าดหุ่นลูกข่อยพี่น้องค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ย
ต้องลดน้ำหนักอีกใส่ชุดนี้
สมาขายยาวก็มามีแต่เนาะมามีขายเหียนแต่เนาะ สวยมากค่ะ นางเอกวันนี้มีแต่คนสวยๆแต่คนละสไตล์ อันนี้เจนนี่เขาสวยหวานเซ็กซี่ส่วนยุกิสวยหวานน่ารัก ฟ้าใสก็ไปอีกแบบเนาะ ฟ้าชุดาก็ไปอีกแบบสวยค่ะลูกสวยค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย